สบายดี มื้อนี้พามาเบิ่งสวน มาเลาะสวนวันอาทิตย์พี่น้อง มาเลาะเบิ่งเครื่องปลูกลูกไม้ เครื่องปลูกของฟังเนาะที่เราเคยปลูกไว้ เวลามันเฮามากออกผลสิเฮามาเห็นเฮาก็ ดีใจเด้อพี่น้อง เจ้าพี่น้องคือข้าพเจ้าบ่ เห็นมักมีมักม่วงที่เราปลูกแล้วมันออกมากออกผลแบบนี้แล้วดีใจ องตรงเองเต็งจ้ะพี่น้องเอ้ย องตรงเองเต็งองตรงเองเต็งอูซูโอนโซนเนาะ นี่จะเป็นมั่งน้ำหนม มั่งน้ำหนมอ้าวให้เบิ่งบ่นึงสิว่าบ่เชื่อว่ามีเทบ่มีแท้ๆเนาะ มีแท้ๆได <laughs> นี่จะเป็นมั่งยำใหญ่นะพี่น้องเนาะ มั่งยำใหญ่กับกำลังดอกพี่น้องเลย จึงว่าอยากให้ฝนตกหลายๆเพื่อว่ามั่งยำใหญ่จะได้จับ ผลผลิตมันกำลังแตกดอกออกผลแล้วแต่ว่ายานแต่สิบ่มีฝนแล้ว มากสิบ่จับเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ส่วนมั่งไม้ ส่วนไม้หมาก อยู่แคมหนา อยู่แคมหนาคำล่าเอง เห็นบ่มั่งลำไยกำลังแตกผดออกดอกออกมาก อยากให้ฝนอยากให้ฝนจากหาซ่องหา นี่ก็เป็นภาพรวมเนาะที่ว่า ส่วนคำลาเนาะจะมี จะมีแบบเป็นระบบการปลูกพืชแบบผสมผสานพี่น้องเลย นี่ก็จะเป็นต้นขี้หูดต้นใบขี้หูดนะ ต้นใบขี้หูด มีผู้ซื้อกะค่ายมีผู้ข้อก็เอาให้พี่น้อง อันนี้เป็นต้น อะคาเดเมียอันนี้นะ ปลูกได้สองปีแล้วตัวนี้นะ เนาะ จะเป็นบรรยากาศสวน เป็นภาพภาพรวมของสวน ของคำล่าเองแต่นั้นก็จะเป็นห้างหนาเนาะ มันจะเป็นต้นลิ้นจี่เจ้าพี่น้อง ลิ้นจี่แล้วก็ปลูกไม้ฮามากปลูกหัวซิ่งไข่ประดับประดา ผสมประสานเนาะอันนี้เป็นหัวซิ่งไข่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นต้นอะคาเดเมีย นี่จะเป็น มากมังกร มากมังกรสีอิฐ พื้นที่น้อยแต่เราสามารถปลูกปลูกไร่พืชได้เนาะอันนี้จะเป็นต้นมากละมุดพี่น้อง <laughs> ละมุดลำใหญ่มีครบสุดเด้อพี่น้องเอ๋ยแมงแข้งแล้วแม่นข้าพเจ้าได้มาเอาอยู่แค่นี้แหละ เห็นบ่ นั่นก็จะเป็นต้นยำใหญ่คือกันเนาะต้นยำใหญ่เอาสิให้เบิ่งอ่ะนะบ่แม่นบ่แม่นอีว่าคิดตัวมาแม่นแท้ๆได้พี่น้องเอ้ย แม่นแท้ๆได้ เห็นบ่มาหัวมาส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้ มาเบิ่งผักมีซี่สอเนาะ <laughs> ผักมีซี่สอที่ว่าเขาปลูกไป เก็บไปเนาะเห็นบ่อันนี้ก็จะเป็น มากใหญ่ที่มันเกิดดอกออกพ่นไปพี่น้องเลยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ พาตะลุยได้พาเพลินไปกับบรรยากาศ ผักมีซี่สอตามหัวตามส่วนเลยพี่น้อง อันนี้สิพาไปเบิ่งอีกตื้ม มันจะเป็นหัวจิ้งไข่พี่น้องเลยหัวจิ้งไข่ปลูกไว้สะเาะสะล่ามสะอบ มีผู้ซื้อก็ขายมีผู้ข้อก็เอาให้เนาะบ่ขี้ทีเนาะอันสิ่งที่เราปลูกได้พี่น้อง จะพาไปเบิ่งโซนมักทันอันนี้นะ เขาก็ปลูกหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยปลูก อันละเล็กละน้อยอันได้ฮอดยามได้กะให้มันได้กินว่าซั่นซะ จะเป็น มังกรจ้ามังกร เป็นดอกหญ้าค่ะดอกหญ้านะคะ ใครดูคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะธรรมศาสตร์ค่ะ โซนนี้จะเป็น สวนพุทราหรือว่ามากกระถันเนาะ แต่ว่า ตอนนี้ <coughs> ผลผลิตมันเก็บกู้หมดแล้วเหลือแต่ ส่งภูมิ <laughs> ส่งภูมิไว้ให้เบิงพี่น้อง เห็นบ่ มากกระถันโซนนี้จะเป็นปลูกกระถันพี่น้อง ปลูกกระถันกับสลับกับ มังกร ห้าก็เริ่มห้าก็เริ่มเห็ดได้สองสามปีนี่แหละ สำหรับมังมังกรห้าก็เอาลงปีกายเนาะ หาบันนี้มาส่วน มื้อนึงสิว่าคิดตัว เนาะ อยู่นำกันเด้อเบิ่งนำกันเด้อเจ้าพี่น้อง แล้วโซนต่อไป โซนนั้นจะปลูกแบบพืชลมลุกเนาะเป็นมะเผ็ดมะเขือเนาะจะปลูก อะโวคาโดนี่ก็บ่มีฝนแล้วก็เลยบ่เป็นซ้ำดีต้นลาวเราคาดน้ำ นี่ก็จะเป็นต้นส้มพอพี่น้องต้นมักส้มพอนะอยู่บ้านอยู่บ้านสุ่มเจ้ามีบ่อยู่สวนค่อยมีหลายหลายกลายเป็นวัชพืชเนาะ นี่ก็จะเป็นโซนมักกะทัน อันนี้สิพาไปเบิ่งหนา นี่จะเป็นหนาเนาะหนาของคำหล้าเอง แต่ละปีก็บ่ได้ซื้อข้าวกินย้อน ตอนนั้นก็จะเป็นตูบเนาะเที่ยงนาน้อยๆเนาะ เที่ยงนานานี่ก็จะเป็นซ่องเป็นซ่องผัก ตัวนี้จะเป็นผักถึงพี่น้อง เป็นผักถึง อืม อืม อือหือ อือหือ เออเฮ้ยข้อจะสุดเจอแตนเด้อพี่น้องเด้อเจอแตนนี่แล่นนำกันเนาะ จะเป็นแบบนี้ จะเป็นหน้ารองลุ่มตัวนี้ ลุ่มมันก็จะก็จะเป็นน่องอันนี้จะเป็นส่วนผักส่วน ผักเทียมผักบัว เห็นบ่งามบ่พี่น้อง งามบ่ ฤดูการผลิตแล้วคำลาจีเอามาเก็บภาพฝากพี่น้องอีกตื่มเนาะว่างานสร้างสำได้ <laughs> เวลามีข้าวเคี้ยวป่าไม้ ปงใบเคี้ยวอุ้มทุ่มงามงามหลายพี่น้องเลย ขอบใจเด้อที่มาเบิงขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงมีสุข ถ้ามักก็กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้เด้อทุกคนเด้อขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆมวลทายโดยภาพนี้เนาะ ภาพเฟื่องงามๆนี่พี่น้องเห็นบ่ ตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ เปิดมาแล้วเปิดตามาแล้วเปิดมาแล้วพี่น้อง เปิดมาแล้วเปิดมาแล้ว เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่